รอบนี้ประมาณไหนดีครับเอาเหมือนทล็อกคล้ายๆเดิมครับแล้วก็ด้านหน้าอยากให้ซักประมาณแบบปิดคิวกลางๆคิวกันอันนี้มันถึงตาทิงมาเพื่อให้มันอยู่ประมาณปิดคิ้วเนาะสักใต้คิวใต้คิ้วก็ได้ครับองเคใต้คิวแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันน่าจะยางตาแล้วเนาะใช่ครับใช่แล้วก็ข้างบนก็เลียมออกนิดนึงใช่ส่วนด้านข้างเอาสั้นได้สั้นได้แต่ว่าไม่ต้องขาวมาโอเค Sleep. I've been missing JV till they hear his voice when I sleep. Can't tell you the shit that I think, it's smooth too fast. I can't breathe, usually just hair rolling down on feet. I remember the times used to spinning V's when I'm chilling in the crib with a G. What the fuck am I thinking? I'm drip, I'm trying to go spinning, then niggas will.